กราบสวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนิมิต สิทธิไตรย์ สปช.ของพี่น้อง กลับมาพ้อกับพี่น้องในเช้ามื้อนี้อีกมื้อหนึ่งครับ พี่น้องครับเมื่อวานนี้สปช.ของพี่น้องได้ไปประชุมอยู่ที่สภา เพื่อไปประชุม ร่วมกันระหว่างกรรมาธิการปฏิรูปการคุ้มครองผู้บริโภค กับกรรมาธิการสื่อสารมวลชน ในเรื่องของการ ปฏิรูปมาตรการ และกฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการคมนาคม ซึ่งทั้งสองกรรมาธิการเนี่ย ก็จะร่วมกันพิจารณา ดำเนินการ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการปฏิรูป ส่วนที่เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการคมนาคม และก็ต้องเฮ็ดให้แล้วเสร็จให้ทันเวลาในกรอบก่อนที่จะมีการ ลงมติ รับ หรือบ่รับในร่างรัฐธรรมนูญ นะครับ และช่วงบ่ายสปช.ของพี่น้องก็ได้ไปร่วมสัมมนาอยู่ที่ ห้อง Convention Center โรงแรมรามาการ์เด้น ซึ่งเป็นการสัมมนานอกสถานที่ของสปช.ในหัวข้อเรื่องสานใจปฏิรูปสภาปฏิรูปแห่งชาติ นะครับ ซึ่งในการสัมมนาครั้งนี้ก็เพื่อให้สมาชิกได้รับทราบ ภาพรวมของงานที่ผ่านมาของสภาปฏิรูปและกะ ของกรรมาธิการทุกส่วน รวมทั้งเป็นเปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมุมมองอุปสรรคต่างๆในการทำงาน เพื่อที่จะถือ เป็นการสรุป การทำงานในทิศทางบูรณาการกระบวนการทำงานทั้งหมด ให้เป็นเอกภาพ และได้ประสิทธิภาพสูงสุด และก็จะเป็น ข้อที่มารวมกันที่จะกำหนดกรอบการทำงาน ให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จ ตามกรอบของ การเฮ็ดงานด้านการปฏิรูป ก่อนที่จะส่งให้รัฐบาล ในขณะเดียวกันได้กำหนดท่าทีในการที่จะแสดงความคิดเห็นต่อสาธารณะ ซึ่งอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เพื่อบ่ให้เกิดความ สับสน และก็เฮ็ดให้เกิด ภาพของ ความชัดเจนในการนำเสนอบทบาทหน้าที่ และก็แผนงานที่กำลังดำเนินการอยู่ ในภาพรวมแล้วในการนำเสนอจะต้อง อาจจะต้องใช้คำว่าต้องเฮ็ดเป็นเอกสาร ซึ่งมื้อวานนี้ก็ได้มีการเปิดเผยถึงการนำเสนอเอกสารในรูปแบบที่เป็นทั้งการนำเสนอทั้งหมด 37 วาระ ปฏิรูปและก็ 6 วาระการพัฒนา ซึ่งเอกสารต่างๆก็จะเฮ็ดแยกประเภทออกเป็นว่าประเด็นปัญหามีจั่งใด การแก้ปัญหาเฮ็ดจั่งใด บ่ว่าเป็นหลักการหรือวิธีการ รวมทั้งข้อเสนอ ที่เป็นยุทธศาสตร์ของแต่ละเรื่อง ยกตัวอย่างเช่น ประเด็นของ ยุทธศาสตร์ทางด้าน การป้องกัน การทุจริตคอร์รัปชัน ก็ในรายละเอียดในเอกสารที่สปช.พี่น้องได้รับมานี่ก็จะเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์เรื่องการหลักนิติธรรม ครับ นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการสร้างความโปร่งใสกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับขั้นตอนดำเนินการการเข้าถึงข้อมูล และการส่งเสริมให้กลไกสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชน ลดการใช้ดุลพินิจในการปฏิบัติหน้าที่ของราชการ เพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลและการความคุ้มค่า และก็ขจัดโอกาสทุจริตด้วยการตรวจสอบจับกุมลงโทษอย่างเคร่งครัดและจริงจัง ตลอดจนการลดการแทรกแซงทางการเมือง และก็การสร้างเครือข่ายอุปถัมภ์สิ่งเหล่านี้จะอยู่ในเอกสารที่ รวบรวมทั้งหมด 37 วาระ และก็ถือเป็นสิ่งที่เป็นข้อสรุป บ่ว่าจะเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ บ่ว่าจะเป็นเรื่องของประเด็นในการปฏิรูป ที่กล่าวมาแล้ว ก็ถือว่าเป็นการรวบรวมข้อมูลที่ชัดเจนที่นำเสนอในโอกาสต่อไป มื้อนี้ หมดเวลาแล้วครับ สวัสดีครับ